กันอรรถพันธ์ครับเชิญเลย
วันนี้ก็ผิวดีมาก
ที่สุด
และต่อไปขอเชิญน้องบิมสิริธรค่ะ
เชิญครับ และขอเชิญกาฟิลนิชาภาครับ
และต่อไปนะคะเชิญคุณจอมยศพลของเราค่ะ
นั่งรออยู่นานละ
ใช่
อยู่ด้านหน้า และขอเชิญบาสอัศวพัฒน์ครับ
ต่อไปนะคะขอเชิญไบรท์รพีพงษ์ค่ะ
ขอเชิญเอมี่เขาสอนครับ
และต่อที่น้องเจเจปฏิภาณค่ะ มากันแน่นวงเลยจริงๆนะคะ กำไรพวกเราจริงๆวันนี้
ความหล่อสวยเต็มเวทีฮะ ฮาร์โมนิก้าครับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Allergan Aesthetics มาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อย
กับ
ดูโอ
ต้องเป็นนวัตกรรมอัพผิวแน่นนะคะที่มีทั้งตัว AHA แล้วก็ตัว HA นะคะซึ่งถือว่าเป็นสองสารที่มีพลังมากๆมีพลังมากๆในการอัพผิวของเราใครที่ยังไม่เคยลองนะแนะนำจริงๆค่ะ
ยังคุยกันหลังเวทีวันนี้เราส่งสารสู่คนดูนะฮะ
และก็ส่งสารเข้าตัวเองด้วยค่ะ
<laughs> ต้องนัดละต้องนัดละ ขอใช้เวลาสักครู่นะฮะเพื่อช็อตนี้เดี๋ยวขออนุญาตปรับสักเล็กน้อยเดี๋ยวทีมงานได้ช่วยนะฮะเชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมีอีกสักหนึ่งช็อตตรงนี้นะคะ
ให้เห็นกันชัดๆความหล่อสวย
ใช่ แบบสุดๆ
ความพิเศษในวันนี้ครับฝากติดแฮชแท็กกันด้วย ดูโออัพผิวแน่นและแฮชแท็กผิวดูโอ มาฮะใช้เวลาสักครู่นะครับเพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดอย่างที่พี่ดาวบอกไว้ครับถึง3 ทุ่มกันเลยมาลอง pinch test กันได้ pinch test กันดูครับจะได้รู้กันเลยว่าเฮ้ยถึงเวลานั้นหรือยัง อาจจะไม่ต้องรอให้หย่อนคล้อยนะฮะ อย่าให้ไปถึงจุดนั้นครับ แค่รู้สึกวันนี้เรามีคำว่าหลวมเนาะด้านบนเวทีนะฮะถ้าเริ่มรู้สึกหลวมก็สามารถเช็คกันได้นะฮะ ฮาร์โมนิก้าครับตอบโจทย์แน่นอน Lift and Firm ครับ
แล้วก็แน่นอนปลอดภัยแล้วก็ผลลัพธ์เป็นธรรมชาติแน่นอนนะคะ
เนาะ
พี่เราชอบมากเลยนะ
วิดีโอเชิญครับ
วิดีโอสักหนึ่งทีนะคะโบกมือบ๊ายบายทักทายกล้องวิดีโอของเราได้ค่ะ
สวยงาม ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือกับทุกคนบนเวทีเลย ขอบคุณคร
ขอบคุณทุกคันด้วยนะคะ
บ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่มาริโอกับน้องแอลลี่ขออีกหนึ่งช็อตนะ
ใช่ครับ
ขอสองคนอีกหนึ่งช็อตนะคะ ขอบคุณกับ
ขอบพระคุณคุณปุ้ยครับ
โมเดลของเราด้วยแล้วก็โรแมนติกด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ